ทุกคนฉันไลฟ์ใน IG ด้วย
ขอเอายีนใส่แล้วมี
ทองมาก หรือเปล่า อะไรนะ You look so professional. No, I don't. No, I'm not. อยากเปลี่ยนเสื้อเป็นอันนี้ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวคนซื้อ
ไม่
เอ้ยมีคนเข้ามาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มา
เอ้ยลืมใส่แคปชั่นอะไรมันต้องใส่ปะ
มันทำได้ปะ มึงทำได้ปะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ request
ปึ๊บ
no ไม่ได้เลย
อืม
ตอนแรกนึกว่าไอจีอ๋อ มีสองอันเลย
ห้ามพูดนะคะ
<coughs> ฮะ
ห้ามพูดนะคะ
อ๋อ มีอันนี้เป็นมอนิเตอร์เหรอ
เออ ทำไม่เป็นอะทำยังไง
ไม่เป็นไร บอกพูดเอาพูดเอา
แล้วก็อยากเมนแล้วก็พินไว้อะกติกา ลืมไม่ได้ทำนาน
ก็เมนก็เมนแล้วก็ pin ไว้ ได้ไหม
โอเคเขียนว่า เขียนว่าอะไรอะ
โหลสภาจ้า
แล้วก็
แป๊บนึงนะ
ค่าส่ง
มือใหม่กันมาก สวัสดีค่ะทุกคนใน TikTok สวัสดีค่ะทุกคนใน แอปนี้ แป๊บนึงนะ ไอแบมยืมเสื้อเอ้ย ไม่เป็นไรกูใส่นี่ก็ได้
ได้ค่ะ F ในนี้ได้เลยอันนี้เป็นช่องทางหลัก เออ
ไม่แล้วคือระบบอะ ยังไงอะเพื่อน
F แล้ว
ทักกูมา
แคปรูปทักแชท นะคะ <coughs> พินยังไงเนี่ย ปึ้ม พินเย่ ถูกยัง
ไฮแบม
Hi
สองสาวสู้
แล้ว เราจะทราบได้ไงว่ามีคนไทย เข้ามารอซื้อเสื้อผ้าเราหรือยัง
ๆเราไม่ทราบ สวัสดีค่ะ พร้อมกันยังพร้อมกันยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนใครพร้อม F พิมพ์หนึ่งมาหน่อยค่ะดันหนึ่งดันหนึ่งให้หน่อยค่ะ มีใครพร้อม F แล้วบ้างคะดันหนึ่งให้หน่อย ดันหนึ่งให้หน่อย
นี่
ฟังออกด้วยเหรอ
<coughs> มึง หรือว่าอันนี้ไลฟ์ไอจีมึงน่าจะไอ้นี่แบบปะ
อันนี้เหรอ
เออ มึงว่าไง
ไม่
แต่เขาจะยากป่ะถ้าเขาทักกูมาไม่รู้อะ
นั่นน่ะดิมึงอาจจะยากไหมเพราะทุกคนอยากทักมึงไปแน่ๆ อยากทำ Dual Life อะ
ทำไงอะแล้วดูโอกับใครอะกับมึงเหรอ
คนไทยพร้อมหนึ่งเห็นไหมมีละหนึ่ง
ตั้งหนึ่งคน
จริงไหนมีคนไทยพร้อม
ทุกคนกด
F อีกไหมคะ ไหนพิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยสิคะ จะได้เริ่มขายเลย
ตลกอะ <coughs> คนไทยเห็นไหมไม่มีคนไทยกูว่าของมึง จริงๆถ้าในเนี้ยนะ
จริงไม่งั้นอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นแน่
ใช่
โอเคเอาของกูนะ
เออเอาของ
เดี๋ยวไปเจอกัน <laughs> ทุกคนที่รอ F เสื้อผ้านะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ IG แบมนะคะ BAMBK ที่เมย์ปักไว้ตอนแรก ที่เมย์ลง story ไว้ตอนแรกนะ อันเนี้ยปิวได้ยังพูดไป10 อันแล้ว <laughs> คำที่เขาห้ามพูดอะ
โอเค เอิ่มโอเคเอาใหม่นะคะ
ภาษาไทยเท่านั้น
ก็คือทุกคน เดี๋ยวใน นี้นะคะในนี้นะคะเรามองหน้ากันอยู่นะ
เออ
คือ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ IG B
โอเคขอให้วันนี้ AI ไม่ทำงานนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ BAMBK นะคะในนี้
ใช่ใช่ใช่ไปเจอที่นั่นนะคะ
BAMBK นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย go go BAMBK บ๊ายบายค่ะอันนี้อยู่ในนี้นะคะอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ใช่บ๊ายบายบ๊าย บาย